ฮะไอเพลงใช่ไหมโอ้ดีเลย เพราะตอนแรกตั้งมา3เพลง พอจะขึ้นเวทีเหลือ2พอมาร้องในศาลาเหลือ1เมื่อกี้แจกของเสร็จจะไม่ร้องซะแล้ว อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ ฮะ กล้าเลยนักร้องคนนี้ใช้เขาเรียกว่าใช้ทุนในการนำเสียง อ๋อขอแรกก่อน
28 พวงก็เท่าไหร่
ระวังนะคุณแม่จะเข้าเนื้อเอานั้นน่ะ มันวนเรื่อยเลย
28 พวงนับแล้ว
28 พวง
28 พวงของไฟฟ้า จ้าจ้า ไปเท่าไหร่28 พวงไปเท่าไหร่
รอสักครู่นะครับ
560 560นับไปให้ไฟฟ้า560อันนี้รอบแรกนะ แรกคือแล้วนะรอบแรก
ไฟฟ้าใช่ไหม ไฟฟ้า
560
ไฟฟ้า
คร่าวๆน่าจะประมาณ234 พวง ฝากคุณแม่เขานะ เพลงอะไรจ๊ะ
เอามานับมา นับมาของ ครบ 20 20
ลูกเอ๋ยนอนนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ฟันเจ้า
20พอดีเลย เอามาให้มาทั้งสองอันเลย
จริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยได้เชย ชมกัน ฟัง
ให้เขาเลยไหม ให้ตังเขาไหม
ฟัง จอมขวัญ ฟังแม่ ให้สว่าง มองตา มองป่ามองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนให้บูชาให้ฟ้าฟ้า ปกป้อง ให้เทพทั้งสองเทพเจ้า
แต่เขาพูดก่อน
ปกป้อง
จะเลิกอายแล้ว
ใจ
แต่มันถึงแล้วว่า ถ้าร้องแต่หัววันน่าจะโอเคกว่านี้ โยกโยก
ลำเสียดวงใจของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแม่นอนคืนแม่ ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไว้บูชาให้ฟ้าฟ้า ปกป้อง ไปเทพทั้งสองเทพเจ้า จงปกป้องดวงใจ
ขอเสียงตบมือให้น้องสาวหน่อยได้ไหมครับ อันนี้เรียกว่าเป็นเด็กบ้านอีกหนึ่งคนของบ้านเรานะครับผม